เอาละครับน้องด้าตอนนี้เราอยู่ที่ร้านจ้ำ
ถูกต้องค่ะ
อ่า Bicycle
ถูกต้องแล้วนะคะ
หรือว่าจ้ำไบนี่แหละ นะฮะไม่รู้พี่เป็นอะไรกับจ้ำบะ
จำไว้ <laughs> คิดเหมือนกันเลย
นะครับแล้วก็วันนี้เนี่ยนัดพี่ชายใจดีไว้
ถูกต้อง
เป็นนักนักปั่นนักบิด
เป็นทุกอย่าง
เป็นเป็นทุกอย่างนะฮะเป็นวิทยากรพิเศษประจำรายการของเราด้วย
ถูกต้องนะคะ
ไม่รู้อยู่ไหนแล้วพี่หน่อยพี่หน่อยพี่หน่อยอยู่ไหนเนี่ยโอเคอยู่นู่นครับพี่หน่อย่
นี
เชิญครับมาแล้้วพี่หน่อยสวัสดีครับ
เย สวัสดีค่ะ
โอ้โหเชิญครับพี่
ได้ข่าวว่าพี่หน่อยนี่คุ้นเคยกับ
ครับขอบคุณครับ
เอ แบค ด้วยนะคะ
เออไม่หรอกไม่หรอกจริงๆวันนี้ที่เรามาร้านพี่จ้ำเพราะว่าอยู่ติดกับ เอ แบค
ครับ
ค่ะ
ก็เลยว่าจะให้พี่หน่อยสอนวิธีจีบสาว เอ แบค ให้หน่อย
เอ้
เห็นบอกประสบความ
ย
ลืมลืมไปหมดแล้วครับ
ประสบความสำเร็จแล้วด้วย
ยี่สิบกว่าปีที่แล้วลืมไป
โอ้
โอ้โห
หมดแล้ว
โคตรนานอ่ะ โดยปกติชอบขี่จักรยานอยู่วะพี่
ก็ขี่อยู่ครับส่วนใหญ่ก็ขี่เพื่อสุขภาพอะครับไม่
นี่แหละ
อ๋อก็ออก
ได้ไปขี่ไปแข่งอะไรกับใคร
อ๋อ
ครับ
กำลังก
ออกกำลังกาย
ออกกำลังกายครับ
าย
และเดี๋ยววันนี้ผมจะพาพี่มา
ครับ
fitting ผมพูด
ครับ
โอ้ยพูดอย่างกับถ่ายละครอะ
พูดพูดเหมือน พูดเหมือนพี่เป็นพระเอกละครว่ะพามา fitting จักรยาน
ครับครับ
อ่าคือแบบเขาจะเขาจะทำจักรยานให้มันพอดีไซส์พี่เลย
อือ
ครับครับ
ช่วงขาช่วงแขน
หือ
ครับ
ช่วงอานช่วงเบาะจะให้พอดีตัวเป๊ะเลย
ครับครับน่าสนใจครับ
อืม
อ่าสนใจแล้วเดี๋ยวเราไปดูด้านในกันดีกว่าครับพี่
ครับ ได้ครับ
อ่าเชิญเลยครับน้องด้าพาพี่เข้าไปเลย
ไปเลยค่ะด้านนี้เลยค่ะ
เอาละฮะเข้ามาถึงในร้านเรียบร้อยนะฮะอยู่กับพี่จ้ำแล้วสวัสดีพี่จ้ำ
ค่ะ
สวัสดี
ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
แต่ว่าตอนนี้แขกรับเชิญพิเศษของผมเนี่ยไปเปลี่ยนชุดอยู่
ไป อ๋อ
เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้วเชิญพี่หน่อยจ้าเชิญพี่หน่อยจ้านี่นี่นี่พี่ชายผมคนนี้เดี๋ยวจะมา
เสร็จแล้วเชิญค่ะพี่หน่อย
ดีครับ
ร่วม test กับเราด้วยเชิญทางนี้นะฮะพี่หน่อยฮะ
ด้านนี้เลยค่ะ
อ่าอันนี้พี่จ้ำฮะเจ้าของฮะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่พร้อมเลยคือเดี๋ยว
ค่ะ
พร้อม
พอมาชุดนี้เสร็จใช่ไหมฮะถ้าเอาจักรยานคุณปั่นออกไปเลยฮะ
ครับ
แลกกับรถที่ขับมาใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่เอาเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนถามก่อนนิดนึงในส่วนของที่บอกว่าจักรยานที่มันสามารถ
วันหนึ่งนะครับ
พอดีกับตัวของเราที่บอกมา fitting เนี่ย
ใช่ครับ
ค่ะ
มันเป็นยังไงครับพี่จ้ำ
เอ่อเรียนอย่างนี้ครับปกติเวลาเราซื้อจักรยานในในตลาดเนี่ย
ครับ
ค่ะ
เอ่อเขาจะทำไซส์คร่าวๆไว้ให้เรา
ประมาณประมาณ
อืม
ก็ห่างกันสักความสูงสักสี่ห้าเซนขี่ได้ไซส์หนึ่ง
อ๋
อื
อะไรอย่างนี้ครับ
อ
ม
นะ
เขาจะมีไซส์ตั้งแต่ไซส์เล็กกลางใหญ่ใหญ่มากอะไรเงี้ย
ครับ
ซึ่งมันก็จะมีไซส์ที่ใกล้เคียงกับตัวเราแล้ว
อืมอืม
แต่ว่ามันก็จะไม่พอดีกับเราซะทีเดียวเพราะอย่าง
อ๋
อืม
บางคน
อ
อาจจะตัวยาวขาสั้น
อ
หรือแขนยาว
อืมอืม
ืม
อาจจะต้อง
อืม
อะไรเงี้ย
มีปรับแฮนด์มีนู่น
อืมอืม
ใช่ครับ
นี่นั่นเขย่ง
อืม
จะต้อง
ปัน
อืมครับครับ
อาจจะต้องต้องปรับปรับจักรยานให้เข้ากับเรามากที่สุดก่อน
มีมีมี ครับ
อืมค่ะ
นะฮะ
อืม
ก็ก็เลยก็เลยเป็นที่มาของของการทำ bike fitting นะครับ
อ๋อ
อ๋อ
แล้วอย่างพวกสไตล์การขี่นี่มันสามารถที่จะวัดได้ด้วยไหมฮะว่าว่าสไตล์การขี่แบบไหนควรจะ
ไม่ใช่ครับ เอ่อ ได้ครับได้
เออ
มี
จริงๆ
dimension ยังไงบ้างอะไรเงี้ย
จริงๆเป็นเป็นเรื่องของการสื่อสารกันระหว่าง
ครับ
ผู้ปั่นกับกับ
ครับ
fitter นะครับ
อ่า
อ๋อ
ว่าอยากเอาไปใช้งานแบบไหน
อืม
อ่าเสือหมอบไหม
อืม
อืม
อ่าฮะ
อ่าเสือภูเขาไหม
ใช่ อ่าด้วย
บี เอ็มเอ็กซ์ ไหม
ครับ
ครับ
ซิกเกียร์ไหมอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ครับ
เออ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 
ครับ
เราก็พอพอเราสื่อสารกันได้ระดับหนึ่งเราก็รู้แล้วว่าจะเอาไปใช้ทำอะไร
ครับ
Fitter ก็จะทำหน้าที่ปรับจักรยานให้ให้เหมาะสมที่สุดกับการใช้งาน
อื ม
นะครับ
อืมแล้วถ้า
ก็เหมือนกับเราได้ได้จักรยานที่แบบเหมาะสำหรับตัวเราเลย
นะเหมือนเสื้อ
ใช่
ครับ
สูทเท่ๆสักตัวที่เราสั่งตัด
อ่าใช่ครับ
ใช่ใช่
ประมาณนั้น
ใช่ครับใช่ครับ
ต้อง
นะฮะวิธีการวิธีการ fitting นะคุณผู้ชมฮะตอนนี้
วิธีการ วิธีการจริงๆก็คือโดย
ครับ
ปกติเราจะเริ่มจากการวัดสรีระทั้งหมดก่อน
ส่วนสูง
อ๋อส่วน
น้ำหนัก
ใช่ครับ
สูง
รอบเอวรอบอกอะไรเงี้ย
เรา
รอบอกนี่คงไม่ใช่
ไม่น่าใช้ครับ
เอาเอาแค่ส่วนสูง
มั้งคะ
อาจจะ
ครับ
โอเคครับ
ความยาวของขาอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ส่วนสูงของขาด้วย
อ่าใช่ครับ ใช่เราก็จะวัดด้วยด้วยเครื่องเครื่องทางด้านนี้
อยู่ทางด้านนี้นะฮะเครื่องวัดนะฮะ
อ๋อ
ครับ
ผม
เชิญครับหันหน้าออกครับ ขออนุญาตนะครับ
ตรง ปึ๊บ เรียบร้อยนี่คือส่วนสูง เอาร้อยเจ็ดสิบเจ็ดเลยฮะพี่พอดีเป๊ะ โอ้วัดทุกช่วงเลยนะฮะ
ใช่ครับ
ช่วงลำตัวคือตั้งแต่อก
เราเรียกว่าช่วง ทอโซ่จะวัดอยู่ตรง ใต้ลูกกระเดือก
โอเค
เอ็ด
หกสิบเอ็ด
มิลลิเมตร
นะฮะหกสิบเอ็ดเซนนะฮะ
ครับโอเค
เรียบร้อยครับพี่หน่อยเชิญครับโอ้โหสุดยอดหลังจากที่เราไปวัดส่วนสัดส่วนกันเรียบร้อยนะ
ครับ
ค่ะ
ฮะมาถึงตรงนี้ในในจอคอมพิวเตอร์ตรงนี้มีอะไรบ้างฮะ
มีเยอะเลยครับก็จะมีเรื่องของข้อมูลของ ลูกค้านะครับ
ครับชื่อนามสกุลน้ำหนัก
ค่ะ
ทุกอย่าง
สัดส่วน
อ่าฮะ
ใช่ครับประวัติทางการแพทย์
โอ้โห
โอ้ต้องมีประวัติ
ความแข็งแรง
ต้องต้องมีใบรับรองแพทย์มายืนยันด้วย
ทางการแพทย์ด้วยเหรอคะ
ต้องขนาดนั้น
ไม่ต้องขนาด
คือมันจะ
เอาถาม
นั้น
ค่อนค่อนข้างอ่าค่อนข้างละเอียด
คร่าวๆ อ่าโอเค โอเคครับ
หลังจากที่เราเราเรากรอกข้อมูลทุกอย่างเสร็จแล้วเรา
กรอกรายละเอียด จ้ะ
ค่ะ
ก็จะมาเปิดหน้า unit ของเจ้าเจ้าเครื่อง ดี เอฟ ยู นี้
อ
ครับ
นะครับ
เคืรื่องนี้คือ
ม
เอ่อ
เครื่อง ดี
ดี เอฟยู
เอฟยู
ย่อมาจากเอ่อ เอ่อ Guru Guru Dynamic Unit นะครับ
อ
อ๋อครับผม
ืมค่ะ
ครับเดี๋ยวลองขึ้นเครื่องดูก็ได้ครับ
โอเค
ค่ะ
ลองขึ้นเครื่อง
พี่หน่อยขึ้นเครื่องเลย
ขึ้นนั่งเลยใช่ไหมฮะ
ขึ้นได้เลยครับ
ครับ ดูท่าขึ้นจักรยานของพี่ผมครับ
อึ๊ฟ
พี่ไม่ต้องกลัวล้มครับมันแน่นๆนี่
นี
เอาละครับขึ้นเครื่องเรียบร้อยยังไงต่อครับพี่จ้ำ
่
อันดับแรก ขออนุญาตเรียนนิดนึงว่าไอ้เจ้าเครื่องนี้
ครับ
โดยวัตถุประสงค์หลักจริงๆคือเอาไว้ไว้ custom made ของ
ครับ
ค่ะ
จักรยานยี่ห้อกูรู
อืม
นะครับแต่ว่าด้วยวัตถุประสงค์รองที่ผมใช้ก็คือมันเป็นเครื่อง sizing bike ที่ดีที่สุดในโลกตอนนี้
ว้าว
โอ
เพราะว่ามันมันสามารถ
้
adjust ได้ทีละมิลลิเมตรทั้ง ทุกด้าน
ขยับได้หมดเลย
ใช่ครับทีนี้มันจะมีประโยชน์มากแต่ว่า ในทางอีกทางหนึ่งเราต้องใช้ใช้ โปรโตคอลใช้ใช้ หลัก fitting
ครับ
มาเข้ามาฟิตกับกับตัวบุคคลอีกทีเจ้านี่จะทำหน้าที่เป็นเป็นเครื่องที่ที่บอกว่าอ่าบอกว่าปรับไซส์ให้มัน
อืม ปรับความเหมาะสม
อย่างที่ fitter อยากได้
ครับ
ค่ะ
เรา fitting แล้วก็ถ้ายังไม่พอใจก็ปรับไซส์อีกจน
อืม
fitting ได้ได้ผล
อืม ครับ
ทีนี้
วิธีการใช้งานครับ
มีการใช้งานก็คือใส่ค่าคร่าวๆที่เราคิดไว้ในใจ
ครับ
เข้าไปเลย
ค่ะ
นะฮะเพื่อให้ให้จากการประเมินเราก็จะดูว่า
ถ้าคร่าวๆนี่คือดูดูจากสรีระ
อ่าใช่ครับเราก็ใส่ค่าพวกนี้ไปก่อน
อ๋อ พี่หน่อยนั่งแล้วรู้สึกไงพี่
ก็ดีครับ
นะครับโอเคเลยป่ะ
ครับ โอเคครับ
งั้นเอาไซส์นี้เลยนะครับ
เฮ้ย
ก็พี่หน่อยโอเคแล้วไง
ท่านี้นะฮะท่านี้นะฮะ
ท่านี้
ก็พี่หน่อยโอเคแล้วไง ก็เอาไซส์นี้เลยแหม เดี๋ยวรอพี่จ้ำแป๊บนึงในส่วนของการเรียกได้ว่าใส่ข้อมูล
ใช่แล้ว
นะครับคร่าวๆที่พี่จ้ำบอกว่าดูจากสรีระ
ค่ะ
นะฮะแล้วก็ใส่ข้อมูลลงไป
อ่าเริ่มปรับแล้วครับ
เดี๋ยวอุ้ยมันยกเองอะ
อุ้ย
พี่หน่อยไม่ได้ทำอะไรกับมันใช่ไหม
ไม่ได้ทำอะไรครับ
อุ้ยมีเลื่อนขยับหน้าขยับหลังด้วยอ่ะ
เออเออเอออันนี้คืออัตโนมัติหมดเลยนะ
ใช่ครับ
อืม
โอ้โหแม่เจ้า
คือข้อมูลมันลิงก์กันใช่ป่ะคะอ๋อ
ใช่ครับอันนี้คือสรีระคร่าวๆที่ที่พี่จ้ำประเมินโดยสายตา
อ่าเราใช้
อ
ประเมินดูก่อนืเรา
ม
ครับ
ค่อย
อันนี้ต้องความชำนาญจริงๆว่ากะแบบนี้แบบนี้แบบนี้นะครับ
อ่าเดี๋ยวลองจับที่
ลองจับแฮนด์ดูครับพี่หน่อย
แฮนด์ดูครับ ลองปั่นดูได้ครับลองปั่นดูได้
นี่คือท่าของการปั่นเสือหมอบนะฮะ
ใช่ครับ
โดยถูกต้องคือจับอย่างนี้แหละฮะเสือหมอบจับได้สามแบบจับแฮนด์ก็ได้จับโค้งก็ได้จับข้างล่างก็ได้นะฮะแล้ว
เออ
อ่าครับผม
แต่ ตามสไตล์
กำลังจะถามอยู่ข้างล่างมีไว้เพื่ออะไร
มีไว้จับครับ
ทีนี้ก็จะมาถึงเรื่องเรื่อง ขั้นตอนการ fitting แล้ว
ครับ
ค่ะ
ซึ่งปกติทางร้านขออนุญาตเรียนว่ามีสองระบบ
ยังไงบ้างครับระบบแรก
ระบบแรกก็คือเราเรียกว่า static fitting นะครับ
ครับ
เราจะใช้เครื่องมือซึ่งค่อนข้าง ดูไม่ค่อยหวือหวาเท่าไหร่เป็นไม้บรรทัดเป็นอะไรพวกนี้ในการวัด
อืม ไม้บรรทัดเลยเหรอพี่
ใช่
บ้านๆอย่างนี้เลยนะ
ใช่ครับ
โอเค
แล้วก็อีกระบบหนึ่งซึ่งทันสมัยที่สุดในโลกตอนนี้
ครับ
นะครับก็คือ dynamic fitting
อือหือ
จะเป็นการแปะเซ็นเซอร์เข้าไปที่ที่ร่างกายของ
อืม โอ้โ
โอ้โห
อ่าใช่ครับของ
ห
แล้วก็แปะเซ็นเซอร์เสร็จปุ๊บก็จะมาคำนวณอีกทีหนึ่งถูกไหม
คนปั่น ก็ใช้คอมพิวเตอร์เป็นตัวยิง ข้อมูลเข้ามาในนี้ก็จะเห็นว่า
อ่า
ปั่นเป็นยังไงมีองศาที่ถูกต้องมากน้อยแค่ไหน
อ๋อถ้ากับว่าที่จุดๆที่เราเห็นตรงนี้คือเป็นและเป็นเป็นอย่างเงี้ยก็คือพี่หน่อยกำลังนั่งอยู่อย่างนี้
เป็นคนปั่น ใช่ครับ
อ๋
เป็นจุดอย่างนั้นถูกไหมฮะแล้ว
ใช่ครับใช่
อ
เราก็จะเห็นทรงในการปั่น
ใช่ครับ
ว่าเอ่อ position ถูกไหม
ใช่ครับ
อ่า
ก็จะมีมีมีสองวิธี
ครับ
นะครับ
โอเคครับพี่เครื่องมืออันนี้
อันนี้เราเรียกว่า G meter ที่บอกว่าเป็นไม้บรรทัดเมื่อสักครู่
ง่ายๆอย่างนี้เลยฮะ
ใช่เป็น
เหมือน
อืม
ไม้บรรทัดวัดองศา
เหมือนวงเวียนสมัยก่อนเป็นไม้บรรทัดด้วยเป็นวงเวียนด้วยโอ
ลักษณะนั้น
วัด
เค
ลักษณะนั้น
องศาเหรอคะ
ครับผม
นะครับ
อืม
แล้วก็จะมี
ตลับเมตรไม่ใช่
ไม่ใช่ตลับเมตรใช่ไหม
เป็นเลเซอร์เป็นลายเลเซอร์ใช่ครับเป็นตัวบอกว่าได้ระดับ
อ๋อใช้เลเซอร์ ครับ อ๋
หรือยังนะครับ
อ๋อ
อระดับได้หรือยังแล้วก็เป็นตัวนี้แปะ
ใช่ แล้วก็มี marker
ครับ
แปะไว้ตามตามข้อต่อของกระดูก
อืม
อ๋
นะครับ
อ๋
อ
นะครับ
อ
อ่ะพร้อมแล้วลุยเลยครับ
โอเค
ลุยเลย
เยี่ยม
พี่
ค่ะ
เราต้องบอกพี่หน่อยกับพี่หน่อยครับขออนุญาตแปะขออนุญาตวัดนะครับ
ครับ
ยินดีครับ
สบายๆครับ
อ๋อวัดจากวัดจากขาล่างก่อนเลย
มาจากสรีระอ่า
ได้ไหมไม้บรรทัดหมายถึงที่เขาต้องมี เป็นเครื่อง fitting ที่บอกอันนี้เราเรียกระบบแบบเรียกได้ว่า manual ก็ได้
จ้าแมนนวลครับ
นะฮะเป็น manual เลย
ใช่ครับ
แมนนวลนี่ย่อมาจากระบบมือ
วัดกัน ใช่วัดกันเผื่อคอมพิวเตอร์เสียกันเลยทีเดียวอย่างนี้
<laughs>
นะฮะต้องใช้จากความชำนาญด้วย
ใช่ ใช่
ถูกต้องค่ะ
นะครับ นี่เช็คระยะช่วงตัวกับแฮนด์หรือมือที่จับกับข้อศอกเนี่ยว่ามันทำมุมได้องศาไหมใช่ไหม
อืม
ใช่ใช่ครับ
ครับ
รายละเอียดมันเยอะเหมือนกันนะพี่กบ
ละเอียดมากครับไม่ได้ครับ
ยังมีต้องแก้อีกนิดหน่อย
ยังไงฮะต้องแก้ยังไงครับพี่
ต้องแก้โดยการ ท่าท่านั่งยังค่อนข้าง เอ่อ ตัวตั้งไปนิดหนึ่ง
อ๋ออันนี้อันนี้ตัวยังตั้งอยู่อะฮะ
อ๋อต้องนอนกว่านี
ใช่ครั้บเพราะว่าพอพอตัวตั้งเนี่ยน้ำหนักจะลงที่ก้นเยอะ
อ๋อ
พอเวลาขี่ระยะทางไกลๆแล้วอาจจะ
แรงกระแทก
เอ่อ อ่าแรงกดจะลงที่ก้นเยอะหน่อย
ครับผม
อาจจะยืดช่วงนี้ออกไปนิดหนึ่ง
อ๋อเพื่อให้ตัวเนี่ยโน้มลงไปอีกหน่อยหนึ่ง
อืม
ใช่ครับ
โอ้โหเอาสิ
ใช่ครับ โอเค
อ๋อนี่คือยืดยืดในส่วนของแฮนด์ออกไปนิดนึง
อ่า ใช่ครับ
อืม
อ่าได้
เพื่อให้ระยะมันได้ไม่ไม่ไม่ตัวตั้งจนเกินไป
ใช่ครับ
ค่ะ
สบายขึ้นไหมฮะเห็นไหมอันนี้ผู้ใช้
สบายขึ้นสบายขึ้นฮะ
อ๋อ
ยืนยันจากจากการปั่นเมื่อกี้กับตอนนี้รู้สึกไงพี่
ครับสบายขึ้นฮะ ใช่ใช่สบายขึ้นฮะรู้สึกมันผ่อนคลายที่ที่ด้านหลัง
ชัดเจน
ใช่ใช่
อ
โอ้โห
ื
ขนลุกเลยอะ
ม
อืม
ทำไม
เฮ้ยมันทำอย่างนี้ได้จริงๆจริงๆอันนี้พูดจริงแบบ
ทีนี้พอเราได้ได้เจ้าเจ้า dimension ของนี้
อ่าครับ
ระยะพวกเนี้ยเราก็ ผมก็จะจดค่าให้พี่หน่อยไปเลือกซื้อจักรยาน
อ๋
อืม
ที่ที่ที่เป็น
อ่า
อ
ไซส์ที่เป็นสเปคอย่างนี้นะครับ
ค่ะ
ไม่แต่ถ้าเราไปซื้อร้านข้างนอกมันจะมีสเปคแบบนี้ป่ะครับพี่
เออใช่
เราก็จะมีแพ็กเกจที่กลับมา adjust อีกทีหนึ่งกับรถจริงนะครับเดี๋ยวเดี๋ยว
อื
อืม
ทำทำให้ดูว่า
มค่ะ
ว่า position เป็นยังไง
ครับ อืม
อ่ะโอเคตรงนี้เรียบร้อยป่ะฮะ
เรียบร้อยครับเรียบร้อย
ครับ
เรียบร้อยนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูว่าเมื่อได้เนี่ยแบบนี้และค่าแบบนี้ position แบบนี้ประมาณนี้เลยไซส์นี้เลยจะเป็นจักรยานแล้วจะเป็นแบบไหนของพี่หน่อย
ค่ะ
ครับ
อ่ะลองดูครับคุณผู้ชม
อ่า โอเคค่ะ
โอเคครับ
อ่ะเรียบร้อยครับพี่จ้ำครับคันนี้
ครับ
จักรยานตัวเป็นๆที่หลังจากลองเครื่อง fitting เรียบร้อย
ใช่แล้วครับ
อือหือ
ก็เป็น
ถาม
position เดียวกัน
ถามพี่หน่อยเลยถ้าจักรยานที่พี่ fitting มาแล้วมันเป็นทรงนี้มันโดนใจกับจักรยานที่พี่ใฝ่ฝันไว้ป่ะหรือที่ใช้อยู่ป่ะ
เออก็เดิมใช้แต่ว่าเป็น single speed
อ่า
ฮะก็อยากลองแบบ
อืม
เป็นมีหลายๆเกียร์เหมือนกัน
อ๋ออยากลองแบบหมอบๆดูบ้าง
ฮะฮะอยากลองทรงหมอบใช่ใช่ครับ
โอ้โห แล้วแล้วพอออกมาเป็นอย่างนี้แล้วรู้สึกว่ามันโอเคมันใช่ไหม
ก็เดี๋ยวคงต้องลองนั่งดูครับ
อ่ะโอเคพร้อม
อ่ะ
ครับ
แล้วลองเลยฮะ
โอเคเลยค่ะ
ครับ
อ่าเชิญครับ
นี่
นี่
อันนี้เราอยู่กับ service stand แล้วก็เดี๋ยวจะมีการ test ปั่นด้วยใช่ไหมครับพี่จ๋า
นี่ วิธีการขึ้น
ใช่ครับ
จักรยาน
เรียบร้อยอยู่กับ service stand เรียบร้อยนะฮะอันนี้
อุ๊บ
โอ้โหบันไดนี่มีเป็นที่ล็อกเท้าด้วย
ใช่ครับ
อ่ะพร้อมแล้ว อันเดี๋ยวนะฮะลองท่านั่งอย่างนี้ก่อนพี่จ้ำคิดว่าตรงนี้ในเมื่อเป๊ะกับอันนี้แล้วมีอะไรต้องแก้ไขยังไงไหมหรือว่าโอเคละ
จริงๆต้อง
ดูจาก position
ต้องวัด
ต้องวัดอีกรอบนึงเนี้ยฮะ
ต้องวัดอีกรอบหนึ่ง recheck
อ่ะ
ใช่ครับ
แต่ถ้าอย่างนี้ถือว่าใกล้เคียง
อย่างนี้โอเคเพราะว่าใช้มิติเดียวกัน
อ่ะใกล้เคียงเนาะ
อืม
ใช่ครับใช่ครับ
โอเคพร้อมแล้วลองปั่นดู
ครับ
นะฮะพี่หน่อยลองปั่นดูฮะ
ครับ
แล้วเดี๋ยวจะถามความรู้สึกว่า รู้สึกยังไงให้ปั่นเยอะประมาณสี่สิบไมล์ต่อชั่วโมงก่อนนะความเร็ว
ก็ดีครับสบายดีฮะ
โอเคแล้วฮะ
ฮ่าฮ่าฮ่า
จะใกล้เคียงกับที่ที่ใช้เครื่องเมื่อสักครู่แต่ว่าเราต้อง fine tune กันอีกนิดหน่อย
ใกล้เคียงครับ ใกล้เคียง ครับ
อืม
นะฮะเพราะว่า
เพิ่มเติมอีกเล็กน้อย
ใช่ครับใช่
อืม
นี้แล้วกันฮะถามพี่จ้ำเลยว่าสมมุติ
ค่ะ
ครับ
ถ้า คุณผู้ชมดูอยู่
ครับ
แล้วจะมา fitting
ครับ
ก็คือสามารถมาได้เลยไหมมาพูดคุยกันได้เลยไหมหรือยังไงเอ่ย
ได้เลยเข้ามาพูดคุยกันก่อนก็ได้ครับมามาบอกว่าต้องการอะไรยังไงหรือว่าถ้ามีรถอยู่แล้วก็ก็นำรถเข้ามา
ครับ
fitting ได้นัดหมายล่วงหน้านิดหนึ่งแล้ว
อ่า
อ๋อมาปรับได้
ก็เข้ามาได้เลย
อยู่ซอย
ใช่ไหมคะ
รามคำแหงยี่สิบสี่แยกสามสิบสองครับ
แยกสามสิบสองข้างๆรั้ว
ใช่ครับข้างๆรั้วของ เอ แบค ครับ
เอแบคนะครับเข้ามาก็จะเจอร้านอยู่เลย
ใช่ครับ ใช่ครับ
ค่ะ
นะครับเห็นเลยเข้ามาไม่ไกลครับนิดเดียวเอง
ใช่ครับ
อืมค่ะ
นะครับสังเกตได้จะมีชื่อจำพี่จำมีป้ายพี่จำชื่อพี่
มี
ใช่
ค่ะ
จำอยู่
ครับ
มีเฟซบุ๊ก
ด้านหน้า
หรือว่ามีเว็บไซต์อะไรไหมคะ
มี Facebook ครับ
ครับ
จำไบสตูดิโอเลยครับ
อ่าโอเค
จำไบสตูดิโอเลย
ครับผม
นะครับ search เข้าไปเลย
หรือว่า ได้ครับ
นะครับมามาดูว่ากีฬาจักรยานเป็นอีกหนึ่งชนิดเป็นอีกรถชนิดหนึ่งที่ที่มันประหยัดน้ำมันดูแลสิ่งแวดล้อมแล้วก็ช่วยสุขภาพคุณจริง
ครับผม
มันกินน้ำมันด้วยเหรอพี่
ๆไม่กินประหยัดน้ำมันดูแลสิ่งแวดล้อมแล้วก็ช่วยสุขภาพจริงๆ
เออ
ครับ
นะครับทีนี้อย่างสมมุติว่าพี่หน่อยชอบคันนี้แล้วมาติดต่อ
ค่ะ
ครับ
กับพี่หรือเอ่อทุกท่านมาเงี้ย อยู่ในราคาเนี่ยครับพี่เลนราคาอยู่เท่าไหร่ถึงเท่าไหร่ฮะ
สำหรับราคาราคา bike fitting อยู่ที่ สองพัน ถึง ห้าพัน บาท
อ่า
นะครับส่วนราคาของรถเนี่ยก็แล้วแต่
อืมค่ะ
แล้วแต่ลูกค้าจะจะตั้ง budget ไว้เลยตั้งงบ
อื
ครับ
ประมาณไว้ไว้เท่าไหร่ส่วนมากจะเริ่มอยู่ประมาณสัก
ม
สัก สามสี่หมื่นบาทขึ้นไป
อ่าตี
นะครับ
อืม
สักกลมๆสี่หมื่น
ครับ
อ่าเนี่ยสี่หมื่นขึ้นไปจนถึง
จนถึง
เอาพีคสุดเลยที่พี่เคยทำมา
ก็สักล้านหนึ่ง
ล้านกว่าๆ
โอ้โห
เท่านั้นเองฮะสี่หมื่นถึงล้านกว่าๆอยากได้แบบไหนมาคุยได้อยาก
ค่ะ
ครับผม
ได้เฟรมแบบไหนล้อแบบไหนสไตล์ไหนได้เลย
ครับ ได้เลยครับ
ค่ะ
โอเควันนี้ขอบคุณพี่จ้ามากครับขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่
ครับ
ขอบคุณครับ
ะ
พี่หน่อยเป็นไงบ้าง
ขอบคุณพี่หน่อยด้วย
สนุกดีครับ
โอ้ยเพลินเลยพี่ผมโอเคเลยเนาะวันนี้ขอบคุณพี่หน่อยด้วยครับพี่เกศกับ
โอเค ขอบคุณค่
ขอบคุณครับสวัสดีค
รายการ
ะ
รับ
มาตลอดพี่ชายคนนี้ชอบเรื่องเรื่องรถเนี่ยชอบมากเลยคนนี้
ค่ะ
นะครับเดี๋ยวยังไงล่ำลาไปตรงนี้แต่ว่าเดี๋ยวพี่หน่อยจะคุยกับพี่จ้ำเรื่องรถว่าราคาเท่าไหร่ยังไง
ครับผม
ถูกต้องแล้วนะคะ
นะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ในช่วงต่อไปครับคุณผู้ชมครับ
ไปเลยค่ะ